ใบงานวิชาประวัติศาสตร์ ภาคเรียนที่ 1 สวัสดีค่ะ พบกับใบงานวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ใบงานที่ 1 ค่ะ เกี่ยวกับช่วงเวลา คำชี้แจง ให้นักเรียนนำคำบอกช่วงเวลาที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คำที่หมายถึงอดีต ได้แก่คำว่า เมื่อวาน ปีที่แล้ว เมื่อก่อน เดือนก่อน ตอนนั้น ปัจจุบัน ได้แก่คำว่า วันนี้ ตอนนี้ ปีนี้ สัปดาห์นี้ เดือนนี้ คำที่หมายถึงอนาคตได้แก่ ปีหน้า พรุ่งนี้ ครั้งหน้า เดือนหน้า คราวหน้า ใบงานต่อไป คำชี้แจง ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง สัมพันธ์กับสถานการณ์ต่อไปนี้ คำที่กำหนดให้มีคำว่าอดีต ปัจจุบัน และอนาคต วันสงกรานต์ปีนี้ พ่อกับแม่พาฉันไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่า ที่จังหวัดอุดรธานี ปีนี้ แปลว่า ปัจจุบัน เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ โรงเรียนหยุด ริชาช่วยแม่ทำขนมเพื่อนำไปขายที่ตลาด เมื่อวาน แปลว่า อดีต คุณแม่สัญญาว่าสัปดาห์หน้า จะพาฉันและพี่ชายไปเที่ยวทะเลที่หัวหิน อนาคต ปีที่แล้วฉันและเพื่อนๆ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ก็คืออดีต สัปดาห์นี้ที่โรงเรียนของฉันจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ มีกิจกรรมให้เข้าร่วมมากมาย ฉันและเพื่อนสนุกมาก คือปัจจุบัน คุณแม่บอกว่า ปีหน้าครอบครัวของเราจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ ซึ่งอยู่ใกล้โรงเรียนของฉัน อนาคต วันจันทร์หน้าคุณครูจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ไปทัศนศึกษา ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว อนาคต ใบงานต่อไปค่ะ เรื่องการสืบค้นและบันทึกเรื่องสำคัญของครอบครัว คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องลงในวงกลม ทุกคนมีประวัติความเป็นมาของตนเอง ถูกต้อง ทะเบียนบ้านเป็นหลักฐานสำคัญที่ทางราชการออกให้ ถูกต้อง ในสูติบัตรจะบอกชื่อพ่อ ชื่อแม่ วันเดือนปีที่เราเกิด ถูกต้อง ทะเบียนบ้านสามารถค้นหาญาติพี่น้องของนักเรียนได้ ถูกต้อง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนักเรียน สามารถค้นคว้าได้ในห้องสมุดโรงเรียน ข้อนี้ไม่ถูกค่ะ รูปถ่ายทำให้เราสามารถเห็นชีวิตในอดีตที่แตกต่างของเรา ถูกต้อง เลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนมีอยู่ในสูติบัตร ถูกต้อง วันเดือนปีและเวลาที่เราเกิดจะมีบอกในทะเบียนบ้าน ผิดค่ะ อยู่ในสูติบัตร ชื่อสถานที่เกิดและเวลาเกิดของเราจะมีบอกไว้ในทะเบียนบ้าน ผิดค่ะ จะบอกไว้ในสูติบัตร เราสามารถสืบค้นเรื่องราวของเราและครอบครัวจากการถามเพื่อนในห้องได้ ข้อนี้ผิดค่ะ ใบงานต่อไปค่ะ เรื่องวิถีชีวิตของคนในอดีต คำชี้แจง ให้นักเรียนระบายสีรูปแอปเปิลหน้าข้อความที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนในอดีต ติดต่อสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์มือถือ ในอดีตยังไม่มีโทรศัพท์จ้า ทอเสื้อผ้าขึ้นมาใช้เอง ถูกต้องค่ะ ติดต่อสื่อสารโดยใช้โทรเลข เมื่อก่อนใช้โทรเลข นักเรียนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ จัดงานรื่นเริงในวันคริสต์มาส ข้อนี้ไม่จัดค่ะ ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ในอดีตไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ไม่ต้องระบายสีมานะ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาชีพนี้มีมาช้านานแล้วค่ะ โดยสารรถไฟฟ้าและเครื่องบิน เมื่อก่อนไม่มีรถไฟฟ้า แล้วก็ไม่มีเครื่องบินค่ะ จับปลาโดยใช้แห อันนี้มีมานานแล้วค่ะ ใช้ตะเกียง เทียนไขในการให้แสงสว่าง อันนี้มีมานานแล้วค่ะ ทำนาโดยใช้ควายไถนา อันนี้เป็นเรื่องราวในอดีต ปัจจุบันก็หาดูได้ยากมากค่ะ ใบงานต่อไปกันเลยค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนจัดกลุ่มการดำเนินชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบันให้ถูกต้อง นุ่งกางเกงหรือกระโปรง เป็นการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน เดินทางโดยเครื่องบิน เป็นการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ใช้ตะเกียงให้แสงสว่าง เป็นการดำเนินชีวิตในอดีต ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะ ประกอบอาชีพเพาะปลูก เป็นการดำเนินชีวิตในอดีต ปัจจุบันก็ยังดำเนินอยู่ค่ะ ใช้โทรศัพท์มือถือ คือการดำเนินในชีวิตปัจจุบัน แต่คุณครูเชื่อว่านักเรียนเกิดมาก็เห็นโทรศัพท์แล้วนะคะ นุ่งผ้าถุงหรือโจงกระเบน เป็นการดำเนินชีวิตในอดีต แห่นางแมวขอฝน เป็นเรื่องราวของในอดีตค่ะ เดินทางโดยใช้เกวียน เป็นการดำเนินชีวิตในอดีต จัดงานวันเกิด เป็นการดำเนินในชีวิตปัจจุบันค่ะ ใบงานเรื่องบุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่น คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่เป็นคุณสมบัติของบุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่น บุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่น ก็คือ เสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พัฒนาและทำประโยชน์แก่ท้องถิ่น มีความมานะและไม่ย่อท้อต่อปัญหาต่างๆ ส่วนข้อที่ไม่ใช่คุณสมบัติของบุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่นนะคะ ก็คือ มีความรู้เห็นแก่ตัว อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ มีฐานะร่ำรวยและมีชื่อเสียงในท้องถิ่น จริงๆบางคนก็อาจจะมีฐานะร่ำรวยแล้วก็มีชื่อเสียงก็ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่หัวข้อสำคัญนะคะ มีคนนับถือกราบไหว้ อันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะ ใบงานต่อไปกันเลยค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในรูปหัวใจ หน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดาร พร้อมทั้งนำแพทย์อาสาไปให้การรักษาผู้เจ็บป่วย พระราชกรณียกิจดังกล่าวมีประโยชน์ต่อประเทศอย่างไร ข้อนี้คือช่วยเหลือราษฎรที่เจ็บป่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ข้อ 2 ท้าวสุรนารีต่อสู้กับกองทัพของเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์จนได้รับชัยชนะ ท้าวสุรนารีทำประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างไร ปกป้องเมืองนครราชสีมาจากกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ ข้อ 3 สืบ นาคเสถียร ปกป้องพื้นที่ป่าไม้และสัตว์ป่าไม่ให้ถูกบุกรุกและทำลาย สืบนาคเสถียรทำประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างไร ทำให้ป่าไม้มีความอุดมสมบูรณ์ สัตว์ป่ามีที่อยู่อาศัย เรื่องวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้ารูปภาพที่เป็นวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย อันแรกค่ะ แสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ เป็นวัฒนธรรมไทย ฉลองวันคริสต์มาส เป็นของชาวต่างชาติ ฉลองวันเกิด ก็เป็นของชาวต่างชาติ ต้มยำกุ้ง เป็นของคนไทย ทำบุญใส่บาตร เป็นวัฒนธรรมไทย พิซซ่า เป็นวัฒนธรรมต่างชาติ ใบงานเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย คำชี้แจง ให้นักเรียนระบายสี รูปพระอาทิตย์ หน้าข้อความที่เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย อ่านรูปแรกที่ระบายค่ะ ต้นน้ำเรียนเชิดหนังตะลุงกับตาอย่างสนุกสนาน ข้อนี้ไม่ระบายเพราะว่า มะลิเลือกการเต้นเพื่อแสดงในวันขึ้นปีใหม่ อันนี้เป็นวัฒนธรรมสากลนะคะ ข้าวหอมเลือกทำสมุดสะสมภาพการแต่งกายของแต่ละภูมิภาค ข้อต่อไปอันนี้ไม่ระบายสีนะ แป้งหอมชอบฟังคุณอาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น ปอแก้วและคุณแม่ตัดเย็บเสื้อผ้าจากผ้าทอพื้นเมืองใช้เอง นี่ระบายสี แตงโมช่วยคุณยายสานหมวกจากต้นกก ต่อไปอันนี้ไม่ระบายสีนะ นักเรียนชั้นป.2 ช่วยคุณครูจัดป้ายวันคริสต์มาส อันนี้ระบายสี ต้นข้าวเลือกหัวข้อการแสดงพื้นบ้านในการทำรายงานส่งคุณครู อันนี้ระบายสี ริชาเรียนรู้วิธีการถนอมอาหารจากคุณยาย ข้อสุดท้ายไม่ระบายสี สแตมชวนเพื่อนมางานเลี้ยงวันเกิดที่บ้าน